โรตีสายไหม คุณชอบทานไหมคะ แต่ถ้าพูดถึงโรตีสายไหม คุณคิดถึงจังหวัดไหน โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ โรตีสายไหม เมื่อพูดถึงคำนี้จะนึกถึงจังหวัดอยุธยาใช่ไหมคะ แล้วทำไมต้องไปอยุธยาด้วยล่ะ เคยสังเกตไหมคะ ไปอยุธยาทีไรต้องเห็นโรตีสายไหมวางขายตามร้านข้างถนน แทบจะทุกหนึ่งกิโลเมตรก็ว่าได้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นของขึ้นชื่อประจำจังหวัดอยุธยาเลยค่ะ แป้งโรตีหอมๆกินคู่กับเส้นสายไหมที่หอมหวานกำลังดี หลายคนอาจจะนึกเถียงในใจว่า แป้งที่ห่อนั้นไม่ใช่แป้งโรตี แต่มันเป็นแป้งปอเปี๊ยะต่างหาก โรตีสายไหมที่โด่งดัง ขึ้นชื่อในจังหวัดอยุธยา คาดว่าเป็นขนมที่สืบทอดมาจากชาวไทยมุสลิมนะคะ โดยบางเปียหรือคุณซาเลมแสงอรุณ ชาวอำเภอวังน้อยอยุธยาค่ะ ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปังเปียในวัย สิบเอ็ด ปีนะคะ ที่มีฐานะครอบครัวที่ยากจน ต้องตระเวนไปรับจ้างตามต่างจังหวัด จนได้ไปอยู่กับอาที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ และประกอบอาชีพขายขนมโรตีนี่เองค่ะ ทุกๆวันบางเปียต้องเคี่ยวน้ำตาลเพื่อทำขนม แล้วบางเปียก็สังเกตได้ว่าเมื่อเคี่ยวนานๆไปน้ำตาลจะเริ่มจับตัวเป็นก้อน บางเปียจึงลองดึงน้ำตาลให้เป็นเส้นฝอยๆ เหมือนกับเส้นสายไหมค่ะ แล้วก็หยอดใส่แป้งโรตี กลายเป็นขนมชนิดใหม่ขึ้นมา เราเรียกมันว่าโรตีสายไหมนั่นเองค่ะ หลังกลับมาอยุธยา ปังเปียก็ยังยึดอาชีพขายโรตีสายไหมอยู่นะคะ เพียงแต่ปรับจากแผ่นแป้งโรตีมาใช้แผ่นแป้งปอเปี๊ยะของจีนแทนค่ะ เนื่องจากใช้เวลาทำน้อยกว่า วัตถุดิบมีราคาที่ถูกกว่า และรสชาติก็เข้ากันเข้ากันกับสายไหมได้ดีกว่านะคะ เพราะไม่ทำให้เลี่ยนจนเกินไป ก็เลยกลายเป็นโรตีสายไหมเวอร์ชันที่รู้จักกันในทุกวันนี้นะคะ หลังจากโรตีสายไหมของปังเปียเริ่มรู้จักมากขึ้นในอยุธยานะคะ ปังเปียก็มีการพัฒนา ปรับ สูตรบางสม่ำเสมอ และเริ่มขยายกิจการไปยังจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงให้พี่น้องมาทำกิจการโรตีสายไหมด้วยกันค่ะ จึงเห็นร้านโรตีสายไหมที่เป็นสูตรของปังเปียกระจายไปทั่วอยุธยานะคะ ตลอดถนนสายเอเชีย ถนนอู่ทอง ถนนมิตรภาพ เราจะเห็นร้านเต็นท์ผ้าใบที่มีสายไหม สีสันสดใส วางในถุงอยู่เสมอใช่ไหมคะ ทุกวันนี้โรตีสายไหมกลายเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดอยุธยาไปแล้วนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ และผลักดันจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปสุดขึ้นชื่อ ที่แขกไปใครมาอยุธยาก็ต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านไปค่ะ อย่างน้อยๆก็คนละสามถุงใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast